นี่คือสะพานนะครับ นี่คือทางลงไปหาเห็ดเนาะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับมื้อนี้คอมสิพามาเก็บเห็ดคือเก่านะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังย่างมาฮอดป่าครับ คือเป็นเงียบๆนะครับบ่มีคนเลย สงสัยได้สงสัยสิมาผู้เดียวครับบ่มีคนบ่มีหมู่อยู่ป่าเลย ดีแล้วครับ เก็บผู้เดียวเลยพ่อพี่น้องพอแล้วครับ ดอกนึงครับ นี่ครับสวยๆเลย ดอกแรกของเช้านี้เนาะครับ มันหมานครับ นี่ครับ ดอกแรกมันหมานเนาะครับ นี่ครับผม นี่ครับ มันหมานครับ ดอกแรก นี่ครับ อีกดอกหนึงครับ มันหมานครับมื้อนี้ นี่ครับสวยๆเห็ดผึ้งกะเบานะครับ เห็ดผึ้งกะเบาสิมีรสชาติออกหวานๆหน่อยหนึ่งเนาะครับ แล้วก็ที่เอิ้นว่าเห็ดผึ้งกะเบามันคือหมากกะเบาสีสุกเนาะครับ หมากกะเบาสีสุกมันสิเป็นสีแบบนี้แหละครับ ก็เลยได้ชื่อนี้มาครับ <laughs> ผู้เฒ่าดอกเพิ่นพาว่าครับ ครับหากันต่อเลยครับ นี่ครับพ้ออีกแล้วครับ ในภูมิเก่าๆนี่แหละครับ คนบ่หามันรก นี่ครับ ดอกนี้แบบใหญ่ นี่ครับแม่พี่น้อง ซ้ำเบิดแล้ว ไม้ถืกเพิ่น นี่ครับ อื้อหักแล้ว นี่ครับ นี่ครับผม โอ๊ยหักจ้อย นี่ครับ หักจ้อย เฒ่าแล้ว ดอกที่สามของเช้านี้ครับ นี่ครับ มันหมานครับ มาครับพี่น้องพามาหาเห็ดครับ มันหมานครับมื้อนี้กำลังเข้าป่าครับ โอ้นี่พอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว นี่ครับนี่สวยๆเลยครับ นี่นะครับเห็ด เห็ดผึ้งกะเบาครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ ขออนุญาตหักขาที่ไว้นี่นะครับหักเท้าเพิ่นให้เป็นเสือครับ นี่ครับสวยๆหาต่อกันเลยครับ นี่ครับหมองเก็บมือว่านครับ ไปพี่น้องพ้ออีกแล้วครับ เบิ่งนะครับดอกนี้ ดอกใหญ่ดีแห้งครับ อืมสวยๆครับ เก็บไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ทอกระด้งเลยครับ นี่ครับ หาต่อกันเลยครับพ่อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ให้คอมนำด้วยครับผิดพลาดประการใดก็ช่วยคอมเมนต์ช่วยติช่วยเตือนนะครับ เดี๋ยวคอมสิปรับปรุงคลิปให้เนาะครับ วันนี้พ่อแม่พี่น้องเห็นอีกแล้วเห็นบ่ เห็นอีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ดอกนี้สวยๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆ อืม หาต่อกันครับพ่อแม่พี่น้อง หาต่อกันเลยครับ พอแล้วครับพออีกแล้ว พอแล้วครับกำลังบานเนาะครับกำลังตุปุซ้ำหนึ่งครับ นี่ครับ สวยๆครับ นี่ครับ มื้อนี้บ่มีคนเนาะครับสงสัยเขาว่าเห็ดบ่ออกเลยบ่มาครับ ขออนุญาตส่องต่อเนาะครับ โอ้ยเห็ดก็หายากหลายพี่น้องเอ้ยเมื่อยก็เมื่อยย่างมาไกลเติบแล้ว กำลังมาพ้อเห็ดนี่ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยดอกหนึ่งแผ่แว่อยู่ ย่างว่าซั่น <coughs> อ้อมประเทศอยู่ แห้งแกงแดงเลยครับ เดี๋ยวเนาะ นี่ครับ สวยๆ เออ น้ำน้ำบักเก็บแมว นี่ครับ นี่ครับ เห็ดมื้อนี้ครับ คือแห้ง มีดอกใหญ่ๆ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย สองดอกอยู่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ สองดอก พออีกแล้วครับพ่อพี่น้อง ปาดสี่ดอกอยู่นำกันครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ เก็บกันครับ สองดอก สามดอกครับ นี่ดอกหนึ่งครับ สี่ดอกอยู่นำกันครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ สวยๆ เห็นไหม โดนจ่อย นี่ครับ สวยๆเลยครับ มองเดียวครับ รู้เรื่อง แต่ว่าเห็ด เห็ดบ่ค่อยหลายเนาะครับมื้อนี้ คนเคลียร์หลายมื้อวานครับ ครับ แล้วคอมก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ